มิจฉาชีพมันมาอีกแล้ว ฟังจะได้ไม่ถูกดูดเงินออกจากบัญชี ครั้งนี้มันมาในรูปแบบของ SMS อ้างว่าเป็นไทยดี ไทยดีก็คือมันจะเป็นแอปพลิเคชันหรือเว็บที่แสดงบัตรประชาชนหรือว่าสำเนาทะเบียนบ้านของกรมการปกครอง แต่อันนี้มันเป็นของปลอม ลักษณะจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือของปลอมฮะ แล้วเชื่อว่าหลายคนได้ SMS ไทยดี แล้วมันจะหลอกเราให้เรากดยืนยันตัวตน ให้กดไปที่นี่อย่ากด เพราะกดเงินในบัญชีที่คุณฝากไว้จะหายหมด นี่ฮะกรมการปกครองแจ้งเอาไว้ให้ระวัง SMS นี่ฮะมันจะส่ง SMS หลอกแบบนี้ไปในมือถือ เราก็คิดว่าเอ๊ะมันเป็นแอปพลิเคชันไทยดีของกรมการปกครองหรือเปล่า ก็เลยกดเข้าไปพอกดเข้าไปเสร็จสรรพปั๊บพลาดเลยนะฮะ โทรศัพท์มือถือจะควบคุม มันจะถูกควบคุมการสั่งงาน และจะถูกดูดเงินในบัญชีของคุณไปหมดเลย มิฉะนั้นถ้าใครเห็น SMS มาในมือถือแบบนี้ แล้วอ้างว่าเป็นไทยดี หรือว่าเป็นแอปพลิเคชันของกรมการปกครอง อย่ากด อย่ากดเด็ดขาด เพราะถ้ากดเงินที่ฝากไว้จะหายไปหมดบัญชี มิจฉาชีพเยอะ ระวังนะอ้อลืมไป ฝากแชร์ด้วย มันจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะ บางคนบอกว่า มิจฉาชีพมันเยอะเหลือเกิน รู้ไว้จะได้ไม่ถูกหลอกนะครับ ส่วนพวกเงินกู้ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียและเห็นภาพนี้ มิจฉาชีพทั้งหมด อย่าเชื่อครับ ตัดต่อ มิจฉาชีพ เงินกู้ฝากแชร์ครับ นี่ด้วย เงินกู้ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียทั้งหมด หลอกลวงมันไม่มีจริงฝากแชร์ครับ รู้ไว้จะได้ไม่ถูกหลอกกันนะ